สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
เออโชคดีทุกคนโชคให้มาเรื่องว่านี่วันที่16นี่
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะคุณพ่อโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อให้คลิปที่2โค้งสุดท้าย
ที่ 12เออ
จังๆเลยค่ะท่านผู้ชม เข่าตรงๆเลย 06 เนาะค่ะ
แม่น06ตรงๆเลยบ่ให้กลับเลย
06 ตรงๆ ผีมาบอกเพิ่นเนาะค่ะ ผีตัวเก่าจอยๆดำๆมาบอกคุณพ่อเนาะค่ะ เขาของคุณพ่อค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดตามคุณพ่อคือได้ตรงๆเลยเนาะ
บ่เคยได้กลับหรอก
บ่ให้หลายโตเนาะคุณพ่อ
บ่ให้เท่านั้น
ให้ 06เท่านั้นเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แอดบ่ได้ถือกระดาษแฟ้มเก่ามาเนาะคุณพ่อก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะบ่ได้ถือติดมือมานำเนาะค่ะ เลขคุณพ่อเข้าจังๆเนาะค่ะงวดว่างหันละงวดนี้คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าซั่นฝ่าวมาตามคุณพ่อคุณพ่อฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
เอาแบบเอาตัวเมื่อคืนนี่เนาะ
เอาแบบสดๆร้อนๆเลยคุณพ่อ
เอาแบบตัวมันเฮ็ดงานเห็นนี่ล่ะ
ค่ะ
พันเมื่อคืนนี่ว่าพันยางไปทางผู้เดียว เขาเดเงินมาให้
อืม
ตัวอิดมี60 บาทมี6 บาทนะ ตัวอิดมี6 บาท
ค่ะ
นี่ เขาว่าเอามานี้เขาก็ไปเอามาอีก5 บาท
อืม
เอาหกเห็นเลยบัดเห็น5 บาท
ค่ะ
เลยเลขว่าเขาเลยว่าเลขตัวนี้เขาให้เลขตัวนี้มันแน่นี่เขายางมาเลให้ได้แต่เห็นคนเห็นแต่มือเขาเดเงินมาให้
อืม อืม
6 บาทตัวอีก คือให้น้อยแท้ตัว เอาเท่านี้ตัวอะไรอย่างคนละบอกกันเลยว่าเอาอีกเอามามันจะให้อีกคนนะ มันเอาตัวหกเห็นหกแล้วมันเอาหามาให้บาท5 บาทมาให้อีก
อืม
ว่าเริ่มเรียนเขาให้เลขบนหมดตัวนี้ว่า65นะ65 ตัวเดียว
65บ่คะคุณพ่อ
65ซื่อๆนี่แหละ
อืม
กับพันมายาวนะพอดีย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆไปหอกัน คือเห็นตัวเขาเอาเงินให้5 บาทแต่อีกให้6 บาท ตัวคือให้น้อยแท้ตัว ว่าเอายังสำอะไรเอาเท่านี้พอแล้วมันมาว่าให้อีกคนให้อีก5 บาท เขาให้ 65ตัวเดียวตัว
อืม ที่แรกนี่ให้6 บาทแม่นบ่คะ
6 บาทมันในมือ6 บาท มันพอใจว่าเด้อคนว่าพอใจว่าก็เอามาคนน่ะก็เอามาให้อีก5 บาท
เอามาเพิ่มให้อีก5 บาท
เอามาแต่5 บาทนะ
เป็นเหรียญหยังคุณพ่อ
มันเหรียญบาท
เหรียญบาทเบิดเลยแม่นบ่คะ
หมด เหรียญบาทเขาเดมาให้ใส่มือให้
อืม
ก็เริ่ม ตีเลขให้ตัวเดียวเลยแล้ว65ตัวเดียวเนี่ย
คุณพ่อเลยสิให้65ตัวเดียวแขนๆเลย
65ตัวเดียวแล้วมันเห็นเท่านั้น มันเห็นกับตาแล้วก็มัน
อืม ค่ะ
เขาเดให้พร้อมนะเขาเดใส่มือพร้อมนะเขาเดใส่แม่มือแน่มือแน่มือเงิน6 บาทตัวเดียว
ค่ะ
โอ้ยคือแท้เลยฮะ
อืม
เฮ้ยคือเอาไปยังไงให้เขาว่า
ค่ะ
แล้วเขาก็ถอนไปก็เอามาอีก5 บาทมาใส่นะ
อืม
แต่หกมาหนานะงวด
ค่ะ
หกอยู่หนานะ หกมาตัวเก่าอยู่หนึ่งอยู่
ค่ะ
แต่หาอยู่ท้ายหกนะงวด
คุณพ่อเลยสิให้
6 5ตัวเดียว
65ตัวเดียวแขนๆเลย
ตัวเดียวเท่านั้นมีฟันเห็นเท่านี้ล่ะ
อืม
ฟันเมื่อคืนนี่ฟันวังสีแจ้ง
ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยแม่นบ่
ฟันวังสีแจ้งนี่
วางคอนสิแจ้งเลย
วังที่สี่นี่เลย
ค่ะ
นอนหัวเลยลุกมานั่งเลยเขาแจก
อืมค่ะ มื้อนี้มาตามคุณพ่อวันที่6เนาะคุณพ่อเนาะ
วันที่6มัน
วันที่6ค่ะมื้อนี้ มาตามคุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อให้65แขนๆเลยขออนุญาตถามคุณพ่อเนาะค่ะคนที่เอาเงินมาให้นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วเห็นแต่แขนมันเลยมา
โอ้บ่เห็นโต
เห็นตัวคนเห็นแต่มือมันเห็นแต่เพียงขึ้นศอกมันเลยให้
โอ
แต่ว่า
้
อยู่ได้ยินเสียงอยู่5 บาทแล้วอีกให้6 บาทเฮ้ยน้อยโพด
อืม
มาเอาก็เอาเอามาแล้วคืนนั่นแหละมาเอามาใส่อีก5
โอ้
บาท6ไปใส่บาทก็ มันอยู่น้ำกันมันนั่นละมันละมันอยู่นั่นละมันละ
อืมมันอยู่นำกัน
เลย มันอยู่น้ำกันเขานั่นก็ให้6 5ตัวเดียวมันตัว
ให้65
ก็ให้6ก่อนนะ6มาก่อนนะ
ค่ะ
หามาทีหลังนะ
อืม
ก็ให้6
ถ้าบวกใส่กันเด้บัดคุณพ่อ
บวกก็6 5
5 5กับ6บวกใส่กันเป็นเท่าใด
เลยบวกดอกเอามันบวกมันหลายโพด
อืม ถ้าบวกก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นบวกเอาเนาะถ้าเพิ่นอยากบวกเนาะ
บอก มาให้บวกดอกให้เอาตรงๆไปโหลด6 กับ 5
ค่ะ ถ้า 5กับ 6บวกใส่กันมันก็เป็น11เนาะคุณพ่อ
มัน 11
ค่ะแต่ว่าคุณพ่อว่าบ่ต้องบวกว่าซั่น
มาบวกเอาเลยๆเอาโซ่ๆมันนั่นล่ะ
อืมเอาโตๆมันเลย
6 5ตัวเดียวล่ะ
65ตัวเดียวแขนๆเลย
6 5 5 6 5ก็ได้นะเพราะว่ามือแล้วหับเอา
อืม มือก็5แม่นบ่คะ
มือก็ 5นี่ก็6อยู่เทิง
อืมถ้า3ตัวนี่
6อยู่กลางนะเอามาให้อีกหามันทับว่าหามัน6อยู่กลางอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ตามตัวให้5 6 5
ถ้า3ตัวให้5 6 5เนาะค่ะถ้า2ตัวนี่ให้
ให้ 6 5
6 5แขนๆเลย
6 5ตัวเดียว
อืมค่ะท่านผู้ชมเลขงามเนาะค่ะอ่ะงวดนี้คุณพ่อให้565กับ65เนาะค่ะ
6 5
ต่อวีคต่องวดเลยเนาะ
สองงวด
ค่ะมื้อนี้มาตามคุณพ่อวันที่6เนาะค่ะคุณพ่อฝันเมื่อคืนนี้ว่าซั่นสดๆร้อนๆเลยว่าซั่น
เอาน้องที่แจ้งนี่ละ
ค่ะ
แต่เขาอยู่หรอกแต่เขาอีกอยู่เพราะว่ามันพันเห็นตรงๆนะมันเห็นโตนะ
อืม ค่ะ
เห็นเขามาให้เด้ถิ่มให้พร้อมนะ
อืม
มาใส่มือพร้อมนะเดมือไป
ค่ะ
แต่เห็นแต่แขนสีดำๆจากแขนดำๆแต่บ่เห็นโตมันหรอก
บ่แม่นผีตัวเก่าบ่มา อืม
มันยืนไกลๆกันนี่แหละบ่เห็นมัน
ค่ะ
เรื่องมันน่ะ
บ่แม่นผีตัวเก่าผีตัวมาบอกงวดว่างหันบ่เนาะคุณพ่อ
จากเขาจะมาใหม่หรอกกำนันพี่ตัวมันต้องมาคลิปสองนะมันต้องมา
อืม ค่ะ รออีกเทื่อก็คือโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
ผมจะถ่ายคลิปที่สองผมว่าอีก
ค่ะ ตัวนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ
คลิปแรก
บางเทื่อก็มานตั้งแต่คลิปแรกเด้เนาะคุณพ่อ
ตั้งแต่ออกคลิปแรกเลยนะตั้งแต่ออกคลิปสองนะ
ค่ะ ค่ะแนวทางของคุณพ่อเนาะค่ะให้มาชัดเจนคิดว่ารอบนี้น่าสิมานอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
ที่ว่าจะเขาอยู่ยังว่า
ค่ะเพราะว่า มันบ่มีแนวบังเนาะคุณพ่อ
บอกมาบ้างมันยังมันหายเป็นโต้มาเลยนะมันหาย
ค่ะให้ตรงๆมาเลยเนาะ
โมโหจะสิบ่ได้แป้ยากนะมันหายมาเป็นระยะระยะระยะมาเลยนะ
อืม ค่ะ อืม
บ่ได้แป้ยากคือหมู่หรอกบ่ได้ฟันแป้ยาก
ค่ะ
กันออกตรงๆมาเลยกันบอกออกไปเลยนะ
อืม เป็นจังไดงวดวังหัน06ให้โชคบ่คุณพ่อ
ให้โชคอยู่
ได้นำอยู่แม่นบ่คุณพ่อ
ได้นำเขาอยู่
อื
5 6 7 พันนะหลาย
ม ได้ลอตเตอรี่จักใบคะ
ได้สอง
สองใบเนาะค่ะ
ใบนะ5406มันมีนะว่า
อืม
706ก็เลยเอาไว้นะเอาสองโตนะ
โอ้ยแม่นคักค่ะท่านผู้ชม
มันก็มีเท่านั้นเอาเท่านั้นหมดเลยหมดพอดี
ได้สองใบซ้ำ
ให้สองใบเท่านั้น
อืมค่ะ
ก็คันมีก็จะเอาอีกอยู่มันบ่มี
ค่ะก็ถือว่าได้โชคอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
ก็ซื้อแน่ไปเรื่อยซื้อคันมักนี่แห้งก็ซื้อแน่
ค่ะ ค่ะ
แต่มันอยู่กับมันสิบ่พันไปนะมันสิอยู่ซื่อๆอยู่นะ
อืมค่ะ
เมืองที่นี่คือคันมันอยู่มันก็สิมาบอกอยู่มาแรง
ถ้าได้มาแล้วมาติดต่อกันได้เนาะคุณพ่อค่ะ
ติดต่อมันเคยติดต่อเขาทุกงวดเรื่องเขาสามงวด
ค่ะ ค่ะ
ถือสามงวดสี่งวดสองนี่ตั้งแต่
อืมค่ะ
ก็หมดเดือนนี่บอกถึงนั้นถือหมดเดือน
ค่ะถูกเบิดเดือนเนาะค่ะ
จนว่าขึ้นจะตรีบ่ต้องนึกไปเอาหล่นเทละใบเทละสองใบของเธอขายสามตู้ก็พอ
อืมค่ะ อย่าลืมติดตามคุณพ่อเด้อค่ะท่านผู้ชมติดตามคุณพ่อไว้เนาะค่ะถ้าได้มาแล้วมาได้บัดนี้
มาตลอด
ถ้าได้มาได้มาได้บัดนี้เริ่ม
เขาจนมันจะหมดเดือนมาเลยเขาเลยบ้าปุ๊บเขาปั๊บบ้าปุ๊บเขาปั๊บเลย
ค่ะ เริ่มเข้า ฤดูกาลที่เพิ่นให้เลขแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่เขามันรอบครบรอบปีแล้วนะ
ฮอดช่วงมันแล้วเนาะ
ช่วงมันนะ
ช่วงมันมาแล้วเนาะค่ะ
มันถึงช่วงต้นของหันนะ
ค่ะ ช่วงมาแล้วคุณพ่อ
มันถึงช่วงต้นหันมันหาหน้าหาหลังบัดมันใส่โต้โต้มาคือว่ามันสิแม่นคือเก่านะ
อืมค่ะ อ่ะ งวดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังคลิปของ พ่อเป็ดเนาะค่ะ ความฝันของคุณพ่อเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเนาะค่ะ ในงวดนี้สุขูสุคนค่ะ งวดนี้ ขอให้สามตัวแตกเนาะคุณพ่อเนาะ
สามตัวแตกก็เลย
ค่ะ
มันเคยเขามาตรงๆแล้วแต่ตัวสามตัวอะไรไม่เคยเขา
เคยเข้าตรงๆมาแล้วเนาะค่ะ งวดนั้นเข้าตรงๆ504บ่แม่นบ่
405
405บ่คะ
เขาตรง
ค่ะ 405 504นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เขาตรงๆบริกลับเลยนะ
ค่ะ งวดนี้ขอให้มา ตรงๆเนาะค่ะ ขอให้มาตรงๆอีก ขอให้มีโชคกับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะ
565นี่ละสามตัวซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ ค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะบ่แพงแนวทาง ขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่ะ
โชคดีทุกคนให้สวยมันเด้อให้เขาอีกงอน
สาธุ สาธุสาธุค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ
ให้เขามันไปเมื่อเดือนนะ
ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่อเป็ดในงวดนี้เนาะค่ะพ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวฝันขอนสีแจ้งเพิ่นว่าค่ะ ฝันเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ย่างไปนำทาง เพิ่นว่าแล้วมี มือเพิ่นว่า เดมาเพิ่นว่าในความฝัน แต่บ่เห็นโตเพิ่นว่าน่าจะเป็นผีตัวเก่าเพิ่นว่าที่มาบอกเลขเพิ่นเพิ่นว่าแล้วงวดนี้มาบอกอีกเพิ่นว่าค่ะ เดมือมาให้เพิ่นว่าบอกพ่อเป็ดให้พ่อเป็ดเดมือออกมาพ่อเป็ดก็ยื่นมือออกมาเนาะค่ะ ยื่นมือออกมาหานิ้ว แล้วมือตัวนั้นก็หยิบเงินมาให้เพิ่น6 บาทเพิ่นว่ามีแต่เหรียญบาท6เหรียญเอามาใส่มือให้เพิ่นเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ว่าโอ๊ยคือให้หน่อยแท้ให้6 บาทพ่อเป็ดเลยว่าเนาะค่ะ ผีก็เลยบอกว่า เอาถ้าว่าให้หน่อยว่าสั่นสิให้อีกว่าสั่นก็เลยเอามาให้อีก5 บาทเพิ่นว่าค่ะ เอาเงินนี่มาใส่มือให้อีก5 บาทเพิ่นว่า หลังจากนั้นกะหูเมื่อเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่บ่เห็นโตเด้อเพิ่นว่าแต่ว่าเห็นแต่มือเพิ่นว่าค่ะเห็นแต่ส่วงศอกลงมาเนาะค่ะส่วงคอศอกนี่ลงมาเพิ่นว่าเป็นมือหยิบเงินมาให้เพิ่นว่ารอบแรกหยิบมาให้6 บาทมีแต่เหรียญบาทเพิ่นว่ารอบที่สองหยิบมาให้อีก5 บาทเพิ่นว่ามีแต่เหรียญบาทคือกันเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเลยว่าเขามาให้เลขเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้65เลยแคนๆเลยเพิ่นว่าเลขผีให้เพิ่นว่าค่ะวงกลมให้เน้นๆเลยถ้าเลข3ตัวคุณพ่อเพิ่นให้5 6 5เนาะค่ะ5ตัวแรกนี่ตีมาจากมือเพิ่นว่ามือ5นิ้วเนาะค่ะ จับหาใส่เพิ่นว่าแล้วก็6นี่ตีมาจากเงิน6 บาทเพิ่นว่าแล้วก็5ตัวท้ายนี่ก็ตีมาจากเงิน5 บาทเพิ่นว่าค่ะ แนวทางของพ่อเป็ดในงวดวันที่16พฤษภาคม2568ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม เลขคุณพ่อเข่าเด้อค่ะ เลขคุณพ่อเข่าตรงๆเลยเนาะค่ะคุณพ่อให้3ตัว406เนาะค่ะ2ตัวนี่06เน้นๆเนาะค่ะเข่าตรงๆเนาะค่ะเป็นเลขผีบอกเนาะค่ะโค้งสุดท้ายคลิปที่2เนาะค่ะเป็นผู้หญิงจอยๆดำๆเพิ่นว่ามาบอกผู้หญิงคนนี้เคยมาบอกยามใดถืกยามนั้นก็ถืกอีหลีเพิ่นว่าค่ะแต่ว่ารอบนี้บ่เห็นโตเพิ่นว่าค่ะบ่เห็นโตเนาะค่ะแต่ว่าเห็นแต่แขนเพิ่นว่าแต่เพิ่นว่าน่าจะเป็นตัวเก่าผู้หญิงตัวเก่าผู้หญิงผู้เก่าเพิ่นว่าที่มาบอกเลขงวดว่าหันเพิ่นว่ามาอีกแล้วแต่ว่าก็ให้รอโค้งสุดท้ายนำเพิ่นว่าค่ะอย่าลืม65เพิ่นว่าค่ะแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะถ้าเลข3ตัวก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ